นาคจากโรงเรียนพัทลุง ช่องวิ่งที่สอง ศวรรยา รัตนพรรณ์ โรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี ช่องวิ่งที่สาม ภัทรฤทัย บุญส่ง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต ช่องวิ่งที่สี่ อุรัชยา บุญเหลือ จากโรงเรียนสฤษดิเดช ช่องวิ่งที่ห้า ศิณัญญา เป็ดสุวรรณ จากโรงเรียนท่าอุแทพิทยา ช่องวิ่งที่หก พิชยาภา สุขเอื้อ จากโรงเรียนสฤษดิเดช ช่องวิ่งที่เจ็ด ชัชวี วัฒนะ จากโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี และช่องวิ่งที่แปด ชนันพร สาบุตร จากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงค่ะ
นักกีฬานะครับทั้งแปดคนนะครับประจำที่แท่น box start เข้าหนึ่งข้างสมัครพื้นมือสองเข้าสองพื้นและปล่อยตัวออกไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเมตรสิบสองปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาจากช่องวิ่งไหนจากช่องวิ่งไหนช่องวิ่งที่สามช่องวิ่งที่สามกำลังจะนำมาช่องวิ่งที่ห้าตามมาแต่ไม่ทันนะครับผม เป็น ภัทรฤทัยบุญส่งจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งในการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรสิบสองปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ดูภาพช้านะครับในช่วงปล่อยตัวแรกนี้นะครับยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับผม แต่ ดูนะครับในช่วงสามสิบเมตรแรกก็ยังคงเกาะกลุ่มกับเพื่อนอยู่นะครับแต่เมื่อผ่านสู่สี่สิบเมตรสุดท้ายนะครับใช้สปีดความเร็วตัวเองทิ้งหนีคู่แข่งและเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยช่องวิ่งที่ห้าและช่องวิ่งที่สี่นะครับผม นักกีฬาจากสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต ภัทรฤทัยบุญส่งนะครับ